ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงการยืนยันนักเตะแพ็คใหม่นะครับเป็นแพ็คของ Player of the Week การ์ดสีเขียวทุกคนก็มีหน้าตายังไงกันบ้าง มีการยืนยันเป็นรูปแบบไหนกันบ้าง เรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปนะครับทุกคนว่าคลิปนี้นะครับเป็นการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week การ์ดสีเขียวนะครับ ก็เรามาไล่เรียงดูแพ็คเดิมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คือ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนเป็นวันพฤหัสนะครับ ตัวเกมก็มีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แพ็คนี้ก็คือจะหมดอายุไปแล้วนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเป็นแพ็คของ Player of the Week ปัจจุบันนะครับก็ทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และสำหรับแพ็คใหม่ก็คือมีการเปิดเผยเงามาเป็นแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ มีแบบเปิดเผยมาหนึ่งเงาด้วยกันนะครับ เป็นเงาของทีมชาติเยอรมนีครับทุกคนมาพร้อมกับไอเทม booster นะครับ และเมื่อผมหาข้อมูลจากรูปภาพดังกล่าวหรือว่าเงานี้นะครับก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นฝั่งของโฟเรียนเวียสจากทีมชาติเยอรมนีนะครับมาพร้อมกับไอเทม booster คนตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับก็ค่าพลังอยู่ที่ประมาณ 96 เลยนะครับ เมื่อ boost ก็อยู่ที่ประมาณ 99 อาจจะถึง 100 เลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ จะเจอกันแน่นอนสำหรับวันพรุ่งนี้หลังการอัปเดตนะครับ ก็ รอใครกันอยู่บ้างอยากได้ใครกันบ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับ 10 คนที่เหลือก็คือเดี๋ยวรอลุ้นเพิ่มเติมวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับในส่วนของอีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเทมต่างๆทุกคนหรือว่าการแจกทองฟรีนะครับรวมไปถึงไอเทมเช่นเดียวที่เปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับพรุ่งนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.